สวัสดีครับ ผม Megalord Akravator นะครับ แล้วก็เนี่ยคือน้องมดในโครงการรับประชาธิปไตยก็ นี่ก็คือน้องยุกยิกเองครับ แต่ใส่ไว้ให้กันเครียดเพราะว่าแบบ ยุกยิกมีปัญหาอีกแล้วอ่ะ คือสังเกตนะครับ ดักแด้หายไปแต่ว่าตัวมดงานเนี่ยเท่าเดิม เพราะว่าลูกเขาที่ออกมาเนี่ยเสียหมดเลย ก็เราสังเกตตอนแรกแล้วว่ายุกยิกมีปัญหาคือมีไข่ฝ่อไข่เสีย ตัวอ่อนก็มีแบบที่มันไม่สมบูรณ์ที่ตายเนี่ย ลอกคราบออกมาแล้วตายเนี่ยก็มี ก็เลยคิดว่าน้องนี่น่าจะมี ปัญหาทางพันธุกรรมแน่นอน แต่ก็อย่างน้อยลูกๆของน้องที่ยีนเด่นที่แข็งแกร่งก็ยังมีอยู่บ้าง ก็นี่ก็หวังว่าจะออกไข่ล็อตใหม่ออกมาบ้างนะฮะ วิธีแยกสเตรสกับยุกยิกนะครับ เห็นไหมครับหนอนของยุกยิกเนี่ยตัวเล็ก ถ้าของสเตรสนี่จะตัวบักเอิกเลย แยกได้วิธีนี้ ก็หวังว่ายุกยิกจะสร้างอาณาจักรสำเร็จนะลูกนะ เป็นกำลังใจให้ ส่งกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ด้วยการกด subscribe กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องพักละ โอเคยุกยิกพักเถอะลูก